ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับพี่
ได้ค่ะ
ครับไม่สวยจังเลยอ่ะ ห้าบาทครับ สวยสวย ครับ ครับ ลูกเท่าไหร่พี่ซาลาเปาเนี่ย
ซาลาเปามียี่สิบยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบยี่ห้านะครับครับ
สี่ไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบบาทครับครับ
เลยค่ะ
ขายถุงเท่าไหร่ครับพี่
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทนะครับครับพิเศษสี่สิบครับ
พิเศษสี่สิบ
ครับ
ธรรมดาสามสิบค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
หายไปนานเลยนะ
ครับพี่หลายเดือนไม่ได้มาพี่ผม คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับที่นี่
วันอาทิตย์จะดีครับ
ครับ
วันอาทิตย์ดีมาก
ครับ
วันธรรมดาไม่ค่อยเท่าไหร่ครับวันอาทิตย์จะดี
ครับ
ดีเลย
ดีเลยใช่ไหมครับพี่ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับพี่ยี่สิบบาทนะครับครับ ทอดแป๊บเดียวนะ ถุงละยี่สิบบาทเพื่อน อ๋อเขามาเป็นแผ่นเรียบร้อยนะเราก็มาทอดอย่างเดียวครับ ก็เยอะอยู่ครับ
อยู่ช่องไหนเนี่ย
อ่าเป็นช่อง YouTube นะครับ ปุ้ยปุ้ยออนทัวร์ครับ
ปุ้ยออนทัวร์
ครับฝากไปติดตามเลยนะครับพี่ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับผมครับ โอ้มะม่วงสวยสวย สวยมาก สามสิบห้าสิบจ้ะ
กินได้นะพี่ในถุง
ครับสามสิบบาทห้าสิบบาทนะป่ะ
สามสิบห้าสิบถุงใหญ่นี่บิ๊กไบค์ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
จ้าทอดใหม่ขายดีค่ะ
ครับ กับข้าวพี่เขาเยอะนะน่าทานเนี่ยถ่ายคนหล่อๆพี่ครับ ขอบคุณครับ ครับถุงเท่าไหร่นะครับสามสิบบาทสามสิบบาทครับ
ร้านไพศาลหมูหันนะคะอยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ซอยเปโตรนะครับเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดวัดเปโตรนะครับซึ่งเป็นวัดคริสต์นะครับเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดู ว่าที่นี่เขามีอะไรเด็ดๆนะครับก็คือหมูหันนะครับเพื่อนๆตามมาเลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับ โอ้ จานเท่าไหร่อะเนี่ย คนขายไม่อยู่เดี๋ยวเดินดูก่อน อ่าหมูหันครับ ไฮไลท์ก็คือหมูหันนะครับเพื่อนๆ
ใช่ ยืนยันนะคะยืนยันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ยืนยันแล้วถ่ายได้เลย
จ้ะ ก็หมูหันนะครับก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับเพื่อนๆ อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับน้อง
กล่องละร้อย
อ๋อกล่องละร้อยนะครับ ร้านไพศาลหมูหันนะครับก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คนเยอะอยู่นะครับ
ทอดใหม่อร่อยจ้า ทอดใหม่เลยพี่ทำใหม่ทอดใหม่นะจ๊ะถุงเล็กถุงใหญ่มี
ครับ
หลัง
สามสิบห้าสิบ
แคบหมูจ้ะ
จ้ะ
ชิมได้นะพี่ในถุงชิมฟรี
ครับ สามสิบบาทห้าสิบบาทเนาะป่ะ
สามสิบห้าสิบถุงใหญ่นี่บิ๊กไบค์
ครับ อ๋อ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบครับครับ
จ้าทอดใหม่ขายดีค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูก่อนครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ
อันนี้อะไรเต้าเจี้ยวหลนนะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง
ค่ะ
ครับ โอ้มีซูชิด้วยเพื่อน ครับ
ได้นะจ๊ะ
ลูกสวยๆนะพี่ครับ ปลาทูยี่สิบบาทดีครับพี่ ดีครับ
พร้อมพร้อมหน่อยแล้ว
ครับ
เออเอารอหน่อย
ฮะ
เอารอหน่อยเดี๋ยวถ่ายเขารอหน่อย
อ๋อครับพี่
อะไรครับพี่
กับข้าวพี่เขาเยอะนะน่าทานเนี่ยครับถ่ายคนหล่อๆพี่บอกครับ <laughs> ขอบคุณครับครับ ครับถุงเท่าไหร่นะครับสามสิบบาทสามสิบบาทนะครับครับ พะแนงเนื้อพะแนงหมูนะครับครับ
เกี๊ยวหวานไก่ก็มีนะครับ
อ๋อมีแกงเขียวหวานไก่ครับ ครับ ขอบคุณนะครับครับผม อ๋อคนมาแล้วครับรุมแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
อ่ะเขาจะมาถ่ายวิดีโอค่ะ
ครับ
ขายเห็นไหมขายนะคะขาย
อ่ะ
จ้า
เดียวหมูเดียวไม่ได้นะ
อะไรเนี่ย
ตรงโกรธ
ครับ จ้า
เอาซิไม่เยอะหน่อย แม่เนี้ย
ร้านไพศาลหมูหันนะครับกล่องละร้อยนะครับกล่องเล็กครับเพื่อนๆครับ
อันนี้รายการอะไรอะคะ
อ๋อมาจากช่อง YouTube อะครับผม
มาจากช่อง YouTube ค่ะ
ครับ
ห้าร้อยนะคะ หกร้อยแปด
มีมีช่องไหมคะ
มีครับชื่อ
ติมขอช่องพี่ไว้ไปกดติดตามพี่
อ่า
ขอเพจ ขอเพจไว้ก็ได้
อ่าเป็น YouTube ครับน้อง
ได้จ้ะ
ปุ้ยปุ้ยออนทัวร์ครับ
ถามป้าน้อยก็งงอะไร เนี่ยเขาชอบถามย้อนป้าน้อยงง ย้อนไปถามเขาอีก ก็แปดร้อยแปดสิบยังจะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เนาะครับ
อ๋อ
ฝากติดตามหน่อยนะ
ได้ติดตามแล้ว
ครับ จ้ะขอบคุณนะคะครับแม่ค้าน่ารักครับครับ
ค่ะ ค่ะ หมูก็น่ากินนะคะ
ใช่ครับนี่มา
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อทีนึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องไปตัดต่อใหม่ครับ
เพราะว่าของหนูว่า
ป้าน้อยอยู่ข้าวไม่บอก
จะมีหลายรายการที่ที่มาถ่าย
ใช่
ก็จะมีที่หลักๆเลยก็คือจะเป็นของ
อ่าสวัสดีนะคะ ร้านไพศาลหมูหันนะคะ อยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะอ่าเราจะขายทุกเช้าตลาดวันเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ คุณลูกค้า หน้าร้านตอนนี้ขายที่โลละสามร้อยสี่สิบบาท ส่วนหัวจะมีราคาห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันบาท ตามราคาที่ลูกค้าต้องการนะคะ สั่งได้เลยนะคะ
อ่าวันนี้ลงประมาณสิบสองตัวจะเป็นไซส์สี่สิบปลายๆ
ร้านไพศาลหมูหันเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ เก้า สอง สี่ สอง สอง นะคะ
อ่าหัว หัวเนี่ยจะมีหลายราคาพี่เพราะว่า
หัวใหญ่
ใช่แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าจะเอาแบบไหนจะมีห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งก็คือตัดสั้นตัดยาว ถามลูกค้าบางคนถามว่าเออมาซื้อเนี่ยตรงปกไหมอ๋อตรงปกค่ะ
แม่ค้าน่ารักครับ
หลายอย่างหลายอย่าง
ครับ ครับ
ซึ่งตลาดนี้ของเราเยอะนะ
เยอะพี่
เยอะจริงเนี่ยอย่างเนี้ยพอตกสายๆนะเอาแล้วคนนี้เข้าแถว
ก็ ครับ อ๋อ
คนนี้เข้าแถวตั้งแต่ตรงเนี้ยนู่นเลยอ่ะ
คิวยาวเลยพี่ ครับ
ไกลมากเลยอ่ะอ้าว
ขอบคุณพี่ครับนี่ปลาท่องโกนะครับเพื่อนๆ โอ้ผลไม้ก็เยอะนะครับที่นี่ครับ ปลาแดดเดียว ตัวอ้วนๆเลยนี่กับข้าว กับข้าวสำเร็จกับข้าวถุงครับ โหซอยนี้คนเยอะเลยครับเดินไม่ได้เลยครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาทางนี้กันครับ มี ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ครับ ซาลาเปา โหน่าทานจังครับ ครับ ครับ ลูกเท่าไหร่พี่ซาลาเปาเนี่ย
ซาลาเปามียี่สิบยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบยี่ห้านะครับครับ
สี่ไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบบาทครับครับขอบคุณครับครับผม น้ำพริก อ่ะเราเราเดินดูก่อนครับ สวัสดีครับ
อะไรจ๊ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ถ่ายเลยค่ะ
ขายถุงเท่าไหร่ครับพี่
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทนะครับครับพิเศษสี่สิบครับ
พิเศษสี่สิบ
ครับ
ธรรมดาสามสิบค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับครับผม
โฆษณาให้หน่อยนะ
จ้าร้านอะไรเอ่ยครับ
เจ๊แก้ว
เจ๊แก้วเจ้าเก่า
เจ้าเก่า
ก๋วยจั๊บกระเพาะปลาครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับผมขายดีๆครับครับ สวัสดีครับ น้ำเต้าหู้ครับเพื่อน ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ครับ ของกินเยอะครับตลาดเลยครับตลาดเปโตครับ สวัสดีครับ ขนมจีบยี่สิบห้าบาท ครับ สวัสดีครับพี่ครับ ไม้เท่าไหร่พี่หมูสะเต๊ะ
ชุดละหกสิบครับ
อ๋อชุดละหกสิบนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีมันผงปิ้งด้วยอะไรยังทำไม่ทันเลย
ครับ ยังทำไม่ทันนะพี่ครับขอบคุณนะครับครับผม โดนัท ขายถุงเท่าไหร่พี่โดนัทเนี่ย
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท ขอบคุณนะครับพี่ อ่ะพาเดินต่อนะครับเพื่อนๆ
สิบบาทจ้าสิบบาทมะนาวสามสิบ จ้านั่นแหละโหยี่สิบบาทเดี๋ยวหม้อมาเลยไม่ต้องไปนั่งทำด้วย
ดีครับ ห่อหมกเหรอพี่
ครับ
ครับห่อเท่าไหร่อะครับผม
ห่อสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทนะครับครับ โอ้มะม่วง ก็เป็นบรรยากาศตลาดเช้าๆนะครับเพื่อนๆเอามีปลาด้วย
หัวไม่เอาใช่ไหมพี่ หัวไม่เอาใช่ไหมผมจะได้รับถูก
ปลาแดดเดียวครับ จานละห้าสิบบาท โอ้
เท่าไหร่ครับ
ฝั่งนี้เป็นพวกปลาพวกของสดนะครับเพื่อน
ตัวใหญ่ตัวเล็กๆมีเต่าทับทิม
ปลาทับทิม
ตัวเล็กๆอ่ะโอ้โห ไม่ไปได้พอได้นะ
ก็ของขายก็เยอะนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นอาหารทะเลครับปลากระพงปลาหมึกกุ้ง ผักไทยยี่สิบบาทโอ้ครับสวัสดีครับผักไทยยี่สิบบาทครับเพื่อน
จ้า
ครับ
กุ้งมาเป็นเป็นเตอเลยจ้ากุ้งเป็นจ้า กุ้งปากห่อเลยจ้า
โอ้มีกั้งเลยเพื่อนจานละสี่สิบบาท
อะไรเลือกก่อนเลยจ้า กุ้งมากับสเปรย์ใหญ่ค่ะ
มีกุ้งมีกั้งครับ
อะไรดีคะทุกคนได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูผักกันครับ อันนี้เป็นเนื้อกับหมูนะครับเพื่อนๆก็เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรครับ เป็นตลาดในร่มนะครับ ใช่หน้านี้เป็นหน้ามะม่วงนะครับ ดูผักครับ ผักถูกครับที่นี่ครับ มีชุดส้มตำด้วยสิบบาท มีชุดส้มตำ นี่เป็นตลาดที่แบบของกินเยอะครับเพื่อนๆ ผักกระเฉด กำเท่าไหร่พี่ผักกระเฉดอ๋อสิบห้าบาทนะครับ สิบบาทก็ยังมีอยู่ครับมะม่วง สวยๆเลยครับ โอ้ขนม
ซื้อได้แล้ว ร้อยได้เก้าร้อย
โอ้ผักครับ เราปลูกเองก็เอามาขายเองนะครับเพื่อนๆเออผักบุ้งผักบุ้งกำละห้าบาทครับ ทำไมสวยจังเลยอ่ะ ห้าบาทครับ สวยสวย สวนมาเองครับปลูกเองขายเองครับ ดูมะม่วงพี่เขาดิ อันนี้กองละยี่สิบ โลละยี่สิบห้าครับมะม่วง ยี่สิบบาท ปลาอันนี้มะม่วงหรืออ๋อนี่กล้วยครับ
ใช่จ้าน้ำกล้วย
ครับ ก็เป็นตลาดเช้าซอยเปโตนะครับเพื่อนๆไปดูผักครับ โอ้โห อันนี้ซื้อยังซื้อไปกินป่ะ
ยัง
ใบบัวบก อันนี้กำเท่าไหร่ครับ สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเลือก สวยๆครับสิบบาท อ่ะครับ ห้าบาทสิบบาทก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นตอนนี้เป็นเสื้อผ้ารองเท้านะครับ โอ้ส้มโอครับ อืมผักปลอดสารพิษสิบบาท
สามสิบบาทครับ
ห้าบาท บาทครับ
ให้เรามะละกอกับสิบบาท
กรอบนะครับกรอบ
มะละกอห้าบาท
สวนเองอ่ะ
ลูกใหญ่ก็ห้าบาทเหรอ
ห้าบาทหมด ไหนเรียกได้
ซื้อไปฝากใครดี
อันนี้ก็ห้าบาทเลยพี่
ลูกใหญ่ก็ห้าบาท อันนี้ก็ห้าบาทเหรอ
ห้าบาท
อันนี้ก็ห้าบาท
สองลูกพี่
อันนี้ก็งามงามเลย
เออนี่ก็ห้าบาทเลย
ห้าบาทเลย
ครับ
นี่สิบห้า
ปลูกเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มาจากสวนเลยพี่ อ่ะ
จ้า
ผักที่นี่ถูก เนี่ยเขาก็
ครับพี่
ปลูกเองขายเองเก็บมาเองครับ
ห้าบาทนะคะ อะไรนะ
ห้าบาท
อะไร
ห้า อันนี้ก็ห้าบาทเพื่อนกะเพราครับ โอ้ดอกอัญชันสิบบาทครับ
ดีนะเนี่ย จ้า สิบจ้ะ
มะขามแช่อิ่ม มีพิซซ่าด้วย ห้าสิบบาท
มาได้สั่งได้
ไม่ได้ดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่หวานไม่ผักขาปูจ้า
มาถ่าย
ครับ
หายไปนานเลยนะ
ครับพี่หลายเดือนไม่ได้มาพี่ผม คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับที่นี่
ที่วันอาทิตย์จะดีครับ
ครับ
วันอาทิตย์ดีมาก
ครับ
วันธรรมดาไม่ค่อยเท่าไหร่ครับวันอาทิตย์จะดี
ครับ
ดีเลย
ดีเลยใช่ไหมครับพี่
ไปหมดป่ะครูไปหมดกระเป๋าไว้ก่อนได้นะ ครับครูขอบคุณครับ อืมคุณน้อง
ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบใจจ้า
เดี๋ยวดูข้าวแต่งเลย สวัสดีครับ ทำสดๆเลยครับน่าทานเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับพี่ยี่สิบบาทนะครับครับ ทอดแป๊บเดียวนะ ถุงละยี่สิบบาทเพื่อน อ๋อเขามาเป็นแผ่นเรียบร้อยนะเราก็มาทอดอย่างเดียวครับ ขอบคุณนะครับครับผม ขอบคุณครับพี่ไปแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับเพื่อนๆ
แตงโมยี่สิบบาทกันเลยค่ะ
แตงโมครับยี่สิบบาท หมูหันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ อันนี้โลละสามร้อยเนาะพี่ครึ่งโลร้อยห้าสิบครับ
อันนี้หมูรวนสมุนไพรนะคะ
อ๋อนี่กล่องเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งร้อยบาท
อ๋อกล่องละร้อยบาทเหมือนกันนะครับ
ไม่มีกระดูกนะคะอันนี้ก็ไม่มีกระดูกนะคะ
คือเลาะเลาะเอาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ครับ จะมีพระมารับบาตรนะครับเช้าๆของกินก็เยอะนะครับที่นี่ครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับ ตลาดที่นี่น่าเดินครับเป็นตลาดในร่มครับฝนตกก็มาเดินได้ครับ พวกผลไม้นี้ไม่ค่อยแพงครับผักครับเขาจะปลูกเองขายเองนะครับเพื่อน อ๋อมีกุ้งด้วยตรงนี้เดี๋ยวปุ้ยพามาดูกุ้งครับ
เจริญพรที่ชมนะขอสุขภาพแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสาธุจ้า
ขออภัยครับ ครับ
รอบเลยพี่
ฮะ
ได้รอบยัง
รอบแล้วครับ คนเยอะนะครับที่นี่ครับเช้าเช้าครับ
เอาแล้วอย่างนี้แล้วนี่ไปไหนไหนต่อเนี่ย
ฮะ
ไปร้านที่ไหนต่อ
ก็ว่าจะไปที่วัดไร่ขิงนะครับ ครับก็เยอะอยู่ครับ
อยู่ช่องไหนเนี่ย
อ่าเป็นช่อง YouTube นะครับ ปุ้ยปุ้ยออนทัวร์ครับ
ปุ้ยออนทัวร์
ครับฝากไปติดตามเลยนะครับพี่ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับผมครับ
อะไรดี
โอ้นี่อะไรอ่ะ อ๋องานฝีมือตะกร้าพลาสติกครับเพื่อน นี่ใบละสี่สิบบาท อันนี้เจ็ดสิบแปดสิบครับตามไซส์ครับ อันนี้ใบละร้อยครับ ดีครับ ตะกร้าพลาสติกครับเพื่อนๆครับ กระปุกเท่าไหร่พี่น้ำพริกเนี่ยยี่สิบห้านะครับ กับข้าวเยอะๆดีครับ ครับ อันนี้เต้าหู้ทอดนะเผือกทอด ครับพี่ อันนี้เป็นเต้าหู้นิ่มครับ โอ้มะม่วงครับอย่างงามเลย โอ้มะม่วงสวยสวย สวยมาก
พอแล้วเอายี่สิบบาท
นี่อะไรอ๋อนี่ยำแหนมอ่ะ ดีครับ
ซื้อไปเดี๋ยวโดนกล้วยร้อนขอมีอีก
ทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
เออครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่อะครับพี่
ปังปังชีสมีผักขมมีฝรั่งฝรั่งจะมีตำหนินิดหน่อยนะรสชาติดีค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็มีส้มโอ
ส้มโอแกะเรียบร้อยสามสิบบาทนะพี่ครับ
ใช่ค่ะเตรียมมาแกะต่ออีก
เตรียมมาแกะต่อ
กล้วยฉาบ
อ๋อกล้วยฉาบนะครับนี่ถุงเท่าไหร่ครับถุงเล็กเนี่ย
ถุงละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทครับครับ
ชิมไหมคะชิมได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
ปังปิ้ง
อันนี้น้องก็ขายอะไรอ่ะ
นี่เป็นขนมปังปิ้ง
ปังปิ้งอ๋อ
เป็นไส้ผักขมชีส
ผักขมชีส
จะมีโปะหน้าชีส
จ้ะ เซ็ตเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้จะ
อุ้ย
จะเป็นแฮมจะสี่ห้าค่ะ
ระวังมีดลูก
ถ้าไม่มีแฮมจะสี่สิบ
อ๋อครับมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะครับ ตลาดเปโตนะครับอ่าครับ
ใช่ค่ะตลาดเปโตร
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ